สวัสดีค่ะ เกษตรวันค่ะ
เกษตรมิ้งค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอจุดดูงานเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
นั่นก็คือศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงไปดูกันเลยค่ะ
เย้
การเดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
เริ่มต้นที่แยกบางพระ มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยฉะเชิงเทราบางปะกง ยี่สิบแปด ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะเจอศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ สาม ตำบลโสธร อยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะป้าวิไล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางวิไลสื่อสุวรรณ เป็นเจ้าของสถานที่ศูนย์เรียนรู้หมู่สามตำบลโสธร
คุณป้ามีแนวคิดว่าแรงบันดาลใจในการทำศูนย์นี้จากอะไรคะ
จากองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอะค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเลี้ยงชีวิตเราได้ โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ
ค่ะ
มีน้อยทำน้อย มีมากทำมากใช่ไหมก็ถ้าเกิดว่าเหลือจากการที่เรากินเราใช้เราก็แจกชาวบ้านบ้างขายบ้าง นั้นตามอัตภาพที่เรามีอยู่
โดยศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์เครือข่ายของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สผก ประเภทศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่มีกิจกรรมหลากหลายด้าน เช่น การปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้น การปลูกพืชผักสมุนไพร บ่อเลี้ยงปลาและกักเก็บน้ำ การเลี้ยงไก่ไข่และเป็ด
สามสอง
สวัสดี
เอาทำอะไรอ่ะอ๋อลืมลืม
แน่นอน
แบ่งปันแบ่งปัน
หนึ่งสอง